วันนี้ APP SKYACTIV นะครับมีรถบ้านๆรถดีๆ ราคาถูกๆนะครับรถไมล์น้อยรถมือสองนะครับมาให้ทุกท่านได้จับจองกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ขนของนะครับต้องไม่พลาดชมคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าทางเรานะครับมีรถที่ราคาถูกแล้วสภาพดีมากๆครับและรถที่อยู่ในคลิปนะครับเป็นรถสวยจัดราคาดีเลยครับก็คือ Ford Ranger Open Cab สองจุดห้า นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผม เป็นรถนะครับปี สองพันสิบสาม ไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเราขายเพียงราคานี้เลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นซึ่งรถนะครับเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงนะครับมาอยู่ที่เราก็เพียงแค่เป็นมือสองเท่านั้นนะครับมากับสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับสภาพชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็สภาพใหม่มากๆใครอยากมาเห็นตัวจริงนะครับก็ติดต่อช่อง APP SKYACTIV ได้เลยครับรถนะครับมากับเครื่องยนต์เบนซินดูราเทค สองจุดห้า ลิตรรองรับน้ำมันได้ถึง อี ยี่สิบ เลยแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแรงม้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดรถบอกเลยใหม่ทั้งภายในและภายนอกนะครับในเรื่องของห้องเครื่องนะครับเห็นไหมครับจากตามคลิปเลยนะครับเราขัดแบบใหม่ให้แบบสุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำยาอะไรนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับก็จัดให้แบบเป็นลูกใหม่กันไปเลยนะครับ แล้วพามาดูภายในบ้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแคปใช่ไหมครับสามารถเปิดได้นะด้านหลังนะครับสะอาดนะครับเดี๋ยวให้กล้องซูมเข้าไปดูเลยนะครับรถนี่ถ้าซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับมาพร้อมกับภายในเบาะนะครับที่เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับนุ่มนะครับหนังตึงไม่มีหย่อนเลยนะครับภายในคอนโซลนะครับสะอาดดูเรียบร้อยแล้วก็พร้อมออกและขับใช้งานกันไปเลยครับ ด้านในฝั่งคนนั่งบ้างนะครับพวงมาลัยหุ้มมาให้แล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ไมล์นะครับนี่ให้ดูนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับไมล์ไม่มีกอนะครับไมล์แท้นะครับในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับนี่เลยหน้าจอนะครับเป็นแบบใส่ ซี ดี ได้นะครับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้เลยนะครับแอร์นะครับมีปรับระดับได้ถึงสี่ระดับนะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับห้าสปีดแบบนี้นะครับในเรื่องของคอนโซลตรงกลางนะครับก็เก็บของอะไรพวกนี้นะครับได้อย่างสบายเลยนะครับแล้วก็ภายในตัวคอนโซลเนี่ยยังใหม่มากๆนะครับอ่าให้ดูที่วางแก้วนะครับเป็นไงสภาพดีนะครับคุ้มกับราคาที่ได้ไปแน่นอนครับ มาดูด้านหลังด้านท้ายกันบ้างนะครับเปิดมานะครับตามสไตล์รถกระบะนะ ปู liner ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสีดำแบบนี้นะครับเอาไปนะครับพร้อมใช้งานได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อช่อง APP SKYACTIV ได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับสงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับยังไงสนใจติดต่อช่อง APP SKYACTIV ได้เลยครับ